ต้นไม้หักเลย ฝนตกอะ ลมแรงแสดงว่าลมแรงแน่นอนนะครับ ฝนตกทั้งคืนนะครับ อยู่ที่ บ้านเรา <laughs> บ้านจรวย ที่ผมทำงานก็ ตกครับเมื่อคืน ผมไปเมืองมานะ อุ้ยฝน ตกตลอดทางเลยครับ ท่วมดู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  โอ้ย มัน ตกได้ตกดีเนี่ยฮะ <laughs> ข้าวแตกโอ้ย โอ้ น้ำ น้ำท่วมครับ ท่วมถนนแล้ว อ๋อ เบาได้เบาเบาได้เบา ร้านค้าครับกระจาย บุช น้ำ โห สุดจัด ชะลอครับเด็กนักเรียน ไอ้ โอ้ เมื่อคืนแสดงว่าท่วมเยอะกว่านี้นะครับ เห็นเศษไม้เศษอะไรเต็มถนนเลย ระยะทางไปกลับก็ประมาณ14กิโลนะฮะ ไปกลับทุกวันนะครับ จะนอนก็กระเทิน ตรงนี้เอง พอจะนอนก็กระเทินนี่ ใกล้ๆเอง ขี่รถกลับบ้านทุกวันเลย ก็ พอได้ทำครับงานแถวบ้านก็ประมาณนี้นะครับ เรื่อยๆ ไม่ทำก็ไม่ได้ ต้องทำ ตกดีมากเลย น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับช่วงนี้ น้ำเยอะอยู่แล้ว รู้สึกว่าบรรยากาศมันน่านอนมากเลยนะวันนี้ มันไม่น่าไปทำงานเลยบ้างอังกังบ้างโคกทอง วัดสังวงคง นี่ตักพงบ่ ในร้านค้าร้านตัดผมยังไม่เปิดเลย แต่ว่าบรรยากาศดี ข้าวแถวนี้ก็สวยมากเลยนะครับนี่อุ้ย อันนี้แตกรวงแล้วนี่ แตกรวงจนไอ้นั่นแล้วอ่อนแล้ว เขาเรียกอะไรนะดะติดะเหรอ ดะติดะ ใส่ถุงเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยลำบากนะครับนักเรียนหน้าฝน เขาใส่ถุงหิ้วนะครับบนหัว โอ้ขี่ไปโรงเรียนครับโรงเรียนก็อยู่ประมาณ2 กิโลนะ ขับอยู่ที่ประมาณ40แสงซับบ้านแสงซับนี่นะครับถึงแล้ว โอ้มีตู้โทรศัพท์รุ่นเก่าด้วย หน้าบ้านอย่างเท่ครับ สามเสาโอ้ย3ตู้เลย สมัยก่อนนะพูดถึงสมัยก่อนเนี่ย ไอ้โทรศัพท์หยอดเหรียญอะ <laughs> เราคิวกันนะโอ้โทรครับ น้ำมันก็ค่อนข้างที่จะ เปลืองเช่นกันนะครับ ขับรถมาทำงาน เฮ้ย เหมือนทำงานอยู่กรุงเทพเลยอะผมอะ ตื่นเช้า ต้องมาทำงาน ขับรถเติมน้ำมัน <laughs> เอ้ยคนมาแล้วนี่หว่า หัดมาก่อนนี่ ใครมา โอ้ย ถึงแล้วครับหน้างาน เอ็นตัวก่อนโอ้ย เดี๋ยว ตืดตืดตืด ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนเลยพี่น้องเอ้ยมาแต่ทำงานทุกวันครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะ เกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวก็ผม ว่าไม่นานหรอกรถ ช่วง อะไรนะ ช่วงอันนี้รถเยอะครับช่วงนี้ รถเยอะลงแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว